สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ไพ่7ถ้วย ไพ่2ดาบ และไพ่ราชาแห่งดาบครับกำลังจะพูดถึงสถานการณ์ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน ในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นี้ ว่าจะมีทั้งเรื่องที่จะต้องเจอทั้งปัญหา เจอทั้งความขัดแย้ง และเรื่องที่เป็นโอกาสผ่านเข้ามานะครับ มาดูในเรื่องของโอกาสทางการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนก่อนนะครับไพ่7ถ้วยเนี่ยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานะครับ รวมถึงการที่อาจจะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ นั่นก็คืออย่ามัวแต่คิดฝันนะครับ ต้องลงมือทำนะครับ สิ่งเหล่านั้นจึงจะสำเร็จได้นะครับ จึงจะสามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านนะครับสถานการณ์และนำพาตัวเองไปสู่โอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมได้นั่นเองนะครับบางคนในช่วง1จนถึง10ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสที่เรียกได้ว่าได้เริ่มต้นกับ โครงงานใหม่หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่หรือว่าการได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มีผลต่อนะครับสายงานสายอาชีพที่คุณนั้นทำอยู่นะครับทำให้พบกับความก้าวหน้าและความสำเร็จที่รอคอยหรือว่าที่ตามหาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับเวลาโอกาสเข้ามาเราอย่าลืมที่จะคว้ามันไว้แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าโอกาสนั้นเหมาะกับตัวเราหรือเปล่านะครับไพ่7ถ้วยเนี่ยยังจะพูดถึงการที่ในช่วง1จนถึง10ธันวาคมนี้นั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีทางเลือกหลายๆทางนั่นหมายความว่าจะมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาบางโอกาสเป็นบทเรียนบางโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่จะพลิกชีวิตเราได้เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะครับไม่ใช่ทุกโอกาสที่อาจจะเหมาะกับตัวเราเพราะฉะนั้นขอให้มองให้ออกเลือกให้ดีว่าโอกาสไหนที่ใช่ที่เหมาะสำหรับตัวคุณนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับไพ่2ดาบจะพูดถึงอุปสรรคและปัญหาโดยเฉพาะอุปสรรคปัญหาความท้าทายเหล่านั้นจะมาจากคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณนั้นร่วมงานด้วยหรือว่าคนที่เป็นหัวหน้างานของคุณนะครับเพราะฉะนั้น คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะการมีปัญหาการมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังให้มากและนอกจากระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานแล้วยังจะต้องระวัง การมีปัญหาการมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยไพ่ราชาแห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหาการมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเจอกับอุปสรรคปัญหาความท้าทายบางอย่างที่เป็นอุปสรรคใหญ่ต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความสามารถในการก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปให้ได้นั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่า1จนถึง10ธันวาคมนี้ไพ่2คทาไพ่9ถ้วยและไพ่อัศวินแห่งเหรียญนะครับ3ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่กำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองการเงินกำลังจะเริ่มดีขึ้นไพ่9ถ้วยเนี่ยจะพูดถึงสถานการณ์การเงินที่เรียกได้ว่าจะมีช่องทางใหม่ๆมีรายได้เข้ามาในช่องทางใหม่ๆนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการหาเงินผ่านช่องทางใหม่ๆหรือการมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางที่ไม่คาดคิดนั่นเองในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าไพ่9ถ้วยเนี่ยเราจะพูดถึงการได้ พบปะพูดคุยกับผู้คนหรือว่ามีผู้คนที่เขานำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้ทำให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะครับหรือว่ามองหาโอกาสช่องทางในการหาเงินเพิ่มให้กับตัวเองนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับไพ่2คทาไพ่2คทาใบนี้จะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเริ่มดีขึ้นแต่คนเกิดวันพุธกลางคืนเองก็ยังคงจะต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆด้วยนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคมนี้เรียกได้ว่ายังคงมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะ ดีขึ้นก็จริงอยู่แต่ยังไม่อยู่ในจุดที่มั่นคงนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินในช่วง 1 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ในเรื่องของดวงโชคลาภกันบ้างถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ดวงโชคลาภมีเกณฑ์จะมีโชคลาภกับเขาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรเพียงแต่ว่าก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรนะครับไพ่9ถ้วยจะพูดถึงการที่มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภและโชคลาภนั้นจะมาจากบุคคลที่3บุคคลอื่นนำพามาให้นั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับ เราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า1จนถึง10ธันวาคม2565นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10ธันวาคม2565ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับต้องบอกว่าไพ่7เหรียญไพ่ The Tower และไพ่อัศวินแห่งเหรียญครับ3ใบนี้กำลังจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนที่กำลังส่อเค้าลางจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนในสถานะต่างๆนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนในสถานะที่นะครับกำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่หรือว่าอาจจะเพิ่งเริ่มคบหากันนะครับไพ่ The Tower ครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่นอกจากจะไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับถึงขั้นที่จะเลิกลากันไปได้ก็มีหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่ คนที่คุณนั้นกำลังคบหากำลังดูใจอยู่เขาอาจจะคาดหวังผลประโยชน์หรือว่าคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณก็เป็นได้เช่นกันเรียกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจนักในการที่จะคบหาดูใจกับเราก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นคนรักกันอยู่แล้วในช่วง1จนถึง10ธันวาคม 2565 นี้ไพ่ The Tower จะพูดถึงสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดปัญหาทะเลาะกันอย่างรุนแรงหรือว่ามีลักษณะของปัญหาที่เรียกได้ว่าอาจจะนำพาไปสู่การเลิกลาหรือว่านำพาไปสู่การแยกจากก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังนะครับในช่วง1จนถึง10ธันวาคมนี้หากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหันหน้าปรับความเข้าใจกันดีๆอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขสถานการณ์หรือว่าแก้ไขปัญหานะครับไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะพบกับบทสรุปที่นำพาคุณไปสู่ความเสียใจก็เป็นได้ครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับอีกหนึ่งสถานะนั่นก็คือสถานะโสดครับคนโสดต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้ทบทวนตัวเองถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่ายังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่คิดจะรักใครชอบใครระวังเขามาคาดหวังผลประโยชน์จากตัวเราหรือว่าระวังพบกับความผิดหวังเสียใจก็เป็นได้คนโสดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงความรักไม่ค่อยดีนักนะครับการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่อาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่เหมาะโอกาสที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง1จนถึง10ธันวาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับและอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995